มีลูกช้าง
ถ้ำช้างครับ
ทำทำช้างอันนี้
อันนี้อันนี้ถ้ำช้างบอกอันนี้นะ
ครับทำช้าง
อันนี้มี
ช้าง
คือบ่เห็นเป็นรูปช้าง
อันนี้
ครับมาดูแบบสลัก
หีบ
โยกันโยบอกติดกับหินโยบอกแก่
หีบศพพ่อตาครับผม
โอ้หีบศพพ่อตาคือตัวนี้บ่
นี่ครับ อันนี้หีบศพท้าวมนุษย์
อันอันนี้คือ
นั่ง
อันนี้เป็นอย่าง
ๆคือตัวปตา
หีบศพพ่อตา
อันนี้นี่ครับนี่ครับผม
โอ้หีบศพ
นี่ครับ
ครับมันมี
พ่อตา
ครับผม
โอ
อัน้นี้ของท้าวมนุษย์ครับผม
ครับอันนี้อันนี้เป็นอย่างอันนี้
ท้าวมนุษย์ครับผม
หินศพเท้าบารสอืม
หีบศพท้าวมนุษย์
หินศพเท้าบารส
หีบศพท้าวบารสอันนั้นหีบศพของนางอุสาของนางอุสาครับตัวนั้นนะครับ
อันนี้อันนี้บ่ อันนี้หินศพนางอุสาเนี่ย อืม โอ้เรียงกันอยู่เนาะโอ้สวยงาม เอ้าคือมาเป็นเพิงแบบนี้บัดเนี่ย
จะได้ทำพระเอาบางอันเป็น
โอ้ครับ อันนี้เป็นถ้ำพระเด้อ มีพระพุทธรูปเนาะ